ปกติเวลาที่เราคิดอะไรไม่ออกเราก็จะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบ้านคุณก็จะต้องมีติดอยู่ในครัวอย่างแน่นอนพลก็มีบ้างเหมือนกันนะฮะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตอนนี้มีหลากหลายลักษณะหลากหลายรสชาติมาก เราจะเอาเขามาปรุงเป็นเมนูแสนอร่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรสชาติอะไรก็สามารถทำเมนูนี้ได้หมดครับ กับเมนูที่มีชื่อว่าบะหมี่จี่ครับ แหม่ทั้งที่รู้ว่ามันก็ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่นะครับ แต่ส่วนมากเราก็จะชอบซื้อมารับประทานนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โดยเฉพาะพวกบะหมี่เกาหลีเนี่ยนะฮะอร่อยอร่อยนะครับคนก็ชอบทาน แต่เอาอย่างนี้กันครับ เราสามารถทำให้เขามีประโยชน์ได้มากขึ้น ก็คือว่าเครื่องปรุงอะไรที่เขาให้มาที่มีผงชูรสเยอะๆก็อย่าไปรับประทาน เอาเฉพาะก้อนบะหมี่นี่แหละนะครับ มาทำเป็นเมนูเก๋ๆแบบวันนี้ครับ ก่อนอื่นเราจะเอาบะหมี่เนี่ยครับไปต้มในน้ำนะครับ ให้นุ่มดีซะก่อนครับ น้ำก็ต้องเดือดนะฮะระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวพลจะผัดหอมนิดนึง ใช้หอมประมาณครึ่งลูกหรือประมาณร้อยกรัมนะครับ ซอยบางๆครับผม ใส่ลงในกระทะนะครับ กระทะใบนี้เราจะใช้ทำทั้งเมนูเลยนะฮะ จะผัดหอมในกระทะใบนี้ก่อน ใส่น้ำมันลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ให้น้ำมันค่อยๆร้อนไปกับหอมได้เลยนะครับ จะทำให้หอมของเราเนี่ยไม่ไหม้ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะฮะ ตอกลงไปเลย แป้งสาลีอเนกประสงค์ครับ คนใส่เป็นเกลือพริกไทยครับ เอารสชาติเรียบๆง่ายๆ พริกไทยเยอะนิดนึง ผมบดเป็นเม็ดใหญ่ๆนะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ประสานบะหมี่ของเรานะครับ ให้เข้ากัน กลับมาดูที่หอมผัดของเรานะครับ กระทะเริ่มร้อนแล้วครับ เกลือนิดนึงได้นะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ เอาหอมออกมาพักครับผม กระทะเนี่ยเรายังมีน้ำมันเคลือบๆอยู่นะครับ ไม่ต้องเช็ดนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ต่อ กลับมาดูที่บะหมี่ของเรา เราเอาออกจากน้ำนะครับ สะเด็ดน้ำเสร็จแล้วล้างน้ำเย็นนิดหนึ่งครับ ใส่ลงไปครับ หอมนะครับ ที่เมื่อกี้เราทำไว้ เคล้ากับไข่ให้ทั่วๆครับผม เสร็จแล้วนะครับเอากระทะกลับมาตั้งในความร้อนนะฮะ ใส่ลงไปครับ เกลี่ยให้ทั่วๆครับผม เราจะไม่ผัดนะครับ เราจะจี่เอาฮะ ใช้ความร้อนปานกลางนะครับ อย่าร้อนเกินไป เพราะถ้าเกิดร้อนเกินไปเนี่ยข้างนอกมันจะแข็งกรอบแล้วก็เกรียม แต่ข้างในจะไม่สุกนะครับ ถ้าเผื่อเป็นเตาไฟฟ้าเนี่ยสูงสุดเบอร์เก้าพลใช้อยู่ที่ประมาณเบอร์ห้านะฮะ ถ้าเราไม่มั่นใจในการกลับนะครับ คุณผู้ชมพลมีเทคนิคง่ายๆครับ เราใช้จานเป็นตัวช่วยฮะ นี่นะครับ วางไปแบบนี้คว่ำลงนะฮะ พอคว่ำลงแล้วเราก็ค่อยสไลด์กลับลงไปที่จานครับอ่าแบบนี้นะฮะ จี่ให้กรอบดีทั้งสองด้านนะฮะ ด้านหนึ่งก็ประมาณห้านาทีนะครับ ด้านในของเขายังจะนุ่มๆอยู่นะครับ ใช้ได้แล้วครับผม โอเค ใส่ลงในจาน เพื่อความง่ายในการรับประทานนะครับเราสามารถใช้มีดหั่นเป็นชิ้นๆนะครับในการเสิร์ฟเมนูนี้นะครับรับประทานง่ายๆเลยครับเราจะเสิร์ฟกับมายองเนสก็ได้นะครับแต่วันนี้พลเสิร์ฟกับ sour cream ครับผมโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยครับ เป็นเมนูอาหารว่างสนุกๆนะครับซึ่งทำจากส่วนประกอบที่ใครๆก็มีติดครัวครับและนี่ก็คือบะหมี่จี่ครับ ยังสนุกอยู่เลยใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆแฟนๆ YouTube นะครับไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวเองครับดูเทปนี้จบแล้วกดปุ่ม subscribe เลยครับ